ประเทศไทยคือขอบเขตของแดนสุวรรณภูมิ โดยไม่ต้องสงสัย สำหรับผู้มีปัญญา ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางความเจริญของพระพุทธศาสนา ตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบัน ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธมาแต่ครั้งอดีตกาล เป็นเมืองของคนมีบุญ เพราะมีพระมหากษัตริย์สืบสายต่อกันมาอย่างยาวนาน จากอดีตจนถึงปัจจุบัน และอนาคตการข้างหน้า ก็จะมีพระมหากษัตริย์อยู่คู่พระพุทธศาสนา จวบจนครบ ห้าพัน ปีของพระศาสนา ประเทศไทยจึงมีร่องรอยอารยธรรมของพระพุทธศาสนามาอย่างยาวนาน มีวัฒนธรรมชุมชนต่างๆ ประชาชนพลเมืองมีจิตใจโอบอ้อมอารี มีเมตตายิ้มแย้มแจ่มใส มีคุณธรรมมากกว่าประเทศอื่นๆในแถบเดียวกัน ความดีงามอุปนิสัยใจคอของคนพุทธ เป็นคุณสมบัติของชาวพุทธเอง ประเทศไทยจึงเป็นภาชนะทองคำรองรับพระศาสนาของพระสมณะโคดมบรมครู ในกึ่งพระศาสนานี้อย่างแน่นอน ประเทศอื่นไม่มีคุณสมบัติดังที่กล่าวมาข้างต้น ไม่มีพระมหากษัตริย์ ประเทศไทยจึงเป็นประเทศเดียวในโลกที่มีพระมหากษัตริย์เป็นผู้อุปถัมภ์อยู่คู่พระพุทธศาสนามาอย่างยาวนาน พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบองค์ปัจจุบันนี้ จึงเป็นผู้มีบุญญาธิการมาก พระองค์เป็นผู้ถวายผ้ากาสาวพักตร์สีเหลืองทองสิงคลี แด่พระสมณโคดมบรมครู ในกึ่งพระศาสนานี้ พระองค์เป็นบุคคลที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาของพระโคดมอย่างแน่นอน ประเทศไทยจึงเป็นขอบเขตของสุวรรณภูมิตามที่พระพุทธเจ้าเป็นผู้กล่าวไว้ แต่ไม่มีพระสงฆ์องค์ใดพูดถึง ไม่มีใครพูดถึงกลึง ไม่มีใครพูดถึงขอบเขตของสุวรรณภูมิ ไม่มีใครเข้าใจพูดถึงพระโคดม ก็แสดงว่าที่ผ่านมายังไม่มีใครมีปัญญาญาณอย่างเห็นได้ ยังไม่มีใครได้วิชาปัญญาแสงสว่างแม้แต่องค์เดียว เขตสุวรรณภูมิพระพุทธเจ้าเป็นผู้ตั้งไว้ พระองค์เป็นผู้กล่าว พระบรมครูพระพุทธเจ้าก็เป็นผู้ตั้งไว้ ไม่ใช่ชาวโลกเป็นผู้ตั้งขึ้นมา พระองค์ตั้งพระโคดมให้เป็นครูของโลก ให้ชาวโลกอย่างหา ชาวโลกสามารถอย่างเห็นได้ เข้าเขตสุวรรณภูมิได้ท่านก็จะเห็นพระโคดมเอง ที่ผ่านมายังไม่มีใครพูดถึงเขตสุวรรณภูมิ ไม่มีใครพูดถึงพระโคดมในกึ่งพระศาสนานี้เลย สวรรค์เล่าให้ฟังมาว่า แต่เมื่อมีใครพูดถึงกึ่งพระศาสนา พูดถึงขอบเขตของสุวรรณภูมิ พูดถึงพระโคดม ก็แสดงแสดงว่ามีบุคคลนั้นๆได้วิชาปัญญาแสงสว่างอย่างแน่นอน วิชาปัญญาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วบนโลกนี้ กึ่งพระศาสนาก็ถึงแล้ว ประเทศไทยก็คือขอบเขตของสุวรรณภูมิ ก็เกิดขึ้นแล้ว บุคคลใดเข้าเขต ตั้งอยู่ในเขตกับพระองค์ได้ ท่านก็จะเห็นพระศาสนา เห็นพระโคดม เห็นพระธรรมคำสอน พระธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็อยู่ในเขตสุวรรณภูมิ ไม่ต้องไปหาอาจารย์ใดๆทั้งสิ้น พระโคดมจะเป็นครูที่ดีที่ถูกที่ต้องเอง ไม่ต้องไปอ่านตามหนังสือ ไม่ต้องไปฟังตามวิทยุโทรทัศน์ ไม่ต้องไปเปิดดูตามโซเชียลต่างๆที่เขาแสดงอยู่ทุกวันนี้ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นอายตนะภายนอกภายในทั้งสิ้น เป็นกามคุณห้าเชื่อไม่ได้ เปิดดูตามโซเชียลต่างๆก็ติดรูปติดเสียงอีก พระธรรมจริงๆต้องผ่านรูปทะลุเสียงเข้าไปอีก รูปเสียงก็ยังเชื่อไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ดินน้ำลมไฟ และยังเชื่อหูเชื่อตาไม่ได้อีก พระธรรมจริงๆต้องอย่างเห็นด้วยปัญญา ต้องตั้งอยู่ในเขตชุม ในเขตสุวรรณภูมิให้ได้ เห็นพระโคดมให้ได้ก่อน พระโคดมจะพาท่านอย่างเห็นพระธรรมเอง พระโคดมจะเป็นผู้เทศให้เราฟัง เราถึงจะมีสิทธิ์ได้ฟัง พระโคดมจะเป็นผู้สอนเราเอง อาจารย์ดังๆต่างๆใน หนังสือแสดงในโซเชียล ไม่สามารถเอามาเป็นครูเป็นอาจารย์สอนเราได้ ถ้าตั้งอยู่ในเขตสุวรรณภูมิได้ หาพระโคดมให้เจอ พระโคดมองค์เดียวเท่านั้นที่จะเป็นครูให้เรา พระพุทธเจ้า พระองค์จึงตั้งให้พระโคดมเป็นบรมครูเป็นครูสำหรับโลก พระสงฆ์องค์ใดหรือเกจิอาจารย์ดังๆต่างๆในโซเชียลทุกวันนี้ ไม่สามารถเป็นครูสอนเราได้ แม้แต่พระพุทธเจ้า ก็เป็นครู ให้ไม่ได้ พระองค์จึงตั้งพระโคดม เป็นครูของโลก เป็นผู้สอนโลก ถ้าพระสงฆ์ในเมืองไทย ยังเห็นกึ่ง พระศาสนา ยังเห็นขอบเขตสุวรรณภูมิ ยังเห็นพระโคดมได้ เขาจะไม่สามารถแสดงผ่านรายการในโซเชียล แสดงผ่านในหนังสือ แสดงผ่านแฟลชไดรฟ์ต่างๆที่เป็นสื่อของชาวโลกนี้ได้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ปัญญาญาณของนักบวชนักปฏิบัติ สิ่งเหล่านี้เป็นโลกิยญาณ เป็นญาณของชาวบ้าน เป็นญาณของชาวโลกสร้างขึ้น ไม่ใช่ดินน้ำลมไฟ พระธรรมทั้งหลายทั้งปวง ย่อมอยู่เหนือโลก ไม่ใช่ไปอาศัยสื่อของชาวโลก ทางสวรรค์เล่ามา แม้แต่บทความนี้ ก็ไม่ใช่พระธรรม เป็นเพียงเพื่อแสดงให้ชาวโลกได้เกิดปัญญา รู้แนวทางแค่นั้นเอง สวรรค์เล่ามาให้ฟัง